สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมารีวิวเตาแก๊สตั้งโต๊ะนะครับแบบหัวคู่นะครับทุกคนของ KASHIWA นะครับตัวนี้นะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้มีเตาย่างตรงกลางด้วยครับทุกคนเดี๋ยวเราไปแกะดูพร้อมๆกันเลยครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเตาแก๊สหัวคู่ของเตาแก๊สตั้งโต๊ะนะครับหัวคู่นะครับของ KASHIWA จะเป็นรุ่น K สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับแพ็กเกจมาแบบนี้เลยห่อ bubble กันกระแทกมาโหหนาเลยนะประมาณสองชั้นได้มั้งครับข้างในครับแล้วก็จะมีโน้ตตรงนี้บอกบอกพี่ๆขนส่งกันนิดนึงนะครับว่ากรุณาอย่าโยนระวังของแตกนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูเลยนะครับผมห่อมาแน่นมากเลยนะครับจะเริ่มแกะจากตรงไหนก่อนดีนะครับ โอ้โหแพ็กเกจหนาจริงๆนะครับทุกคนโดยเฉพาะตรงมุมเนี่ยเขาเน้นมาแบบโหแพ็คแพ็คแพ็กเกจดีมากนะครับในเรื่องของการการกระแทกอะไรแบบนี้เพราะว่าเขารู้ว่าแบบเออขนส่งยังไงเราก็ไประวังอะไรแทนเขาไม่ได้นะครับก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงโหแต่หนาจริงเนี่ยดูดิโอ้โหหนาแบบหนาขนาดนี้เลยทุกคนหนาตรงยิ่งเพราะตามมุมตามอะไรนี้นะครับหนามากนี่มาแล้วทุกคนแก๊สนี่นะเป็นรุ่น K สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยน้ำหนักก็ไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับตรงนี้มีอ่าตรงด้านนี้มีสเปคบอกนิดนึงนะครับน้ำหนัก สี่จุดแปดหก กิโลนะครับ color สแตนเลสอ่าขนาดเดี๋ยวมาวัดกันอีกทีนึงทุกคน นี่มาแล้วนะครับแล้วก็ด้านในก็จะเป็นแบบนี้มีรองโฟมรองกันกระแทกอะไรมาอย่างดีทีเดียวเลยนะครับโอ้แพ็กเกจเขาดีมากเลยนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆเอาโฟมออกก่อนนะครับยกออกมาเลยทุกคน อ่าถอดออกมาเลยออกมีพลาสติกอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ามาแล้วนะครับอุปกรณ์พวกฝาครอบตรงตัวเตาตรงนี้นะครับจะอยู่ด้านในนี้นะทุกคนเขาจะรัดมีมีสายรัดมาอยู่นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุดทางด้านหน้านี้อ่าเปิดได้อ่าด้านหน้านี้เปิดได้นะครับ ไอ้สีฟ้าๆนี่ต้องลอกออกนะครับทุกคนต้องลอกออกเพราะว่ามันเป็นพลาสติกเคลือบมาไม่ให้ตัวสแตนเลสเป็นรอย อ่าตรงนี้ลูกบิดที่เปิดเตาแก๊สนะครับสำหรับหัวแก๊สตัวนี้อันนี้จะเป็นสำหรับแก๊สสำหรับย่างทุกคนแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นหัวเปิดปิดสำหรับหัวแก๊สฝั่งนี้นะครับนี่ข้างในนี้เขาจะมีเป็นเป็นอันนี้เอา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 นี่ออกมาก่อนดีกว่าเอาเอาฝาของเตาย่างนี้ ออกมาก่อนเดี๋ยวมันจะหล่นนะทุกคนมีกระดาษแนบมานี่เห็นไหมแปะก็เทปมานะครับวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับอ๋อนี่มีวิธีการใช้ข้อแนะนำนะครับผมของเตาแก๊สรุ่น K สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับวิธีการมีวิธีการต่อท่อสายยางนะครับก็แนะนำบอกว่าให้ต่อให้แน่นอะไรอย่างนี้หน้าเตานะครับก็จะมีข้อควรระวังคำแนะนำต่างๆนะทุกคนวิธีการใช้งานเปิดแก๊สที่ถังปิดลูกบิดอะไรเงี้ยก็เป็นการใช้งานทั่วไปแล้วก็ข้อควรระวังทั่วไปที่เราน่าจะรู้รู้รู้กันอยู่แล้วในเรื่องการใช้เตาแก๊สอะไรแบบนี้นะครับก็เช่นแบบว่าอย่าเอาวัสดุที่มันติดไฟมาไว้ใกล้ๆบริเวณเตาแก๊สแล้วก็คอยแบบมันตรวจสอบเช็คกลิ่นแล้วก็เช็คแบบคอยคอยระวังเรื่องกลิ่นเช็คกลิ่นให้ดีว่ามันมีกลิ่นแก๊สรั่วอะไรออกมาไหมนะครับคอยดูว่าแบบแก๊สรู้สึกแก๊สมันหมดเร็วผิดปกติไหมนะครับการใช้งานเมื่อเลิกใช้แล้วปิดวาล์วแก๊สทันทีอะไรแบบนี้คือเป็นการใช้งานเตาแก๊สทั่วไปพื้นฐานนะครับไม่มีอะไรมากไอหัวเตาธรรมดาเนี่ยผมไม่ค่อย ซีเรียสอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับไม่ค่อยตื่นเต้นนี่ผมจะมาตื่นเต้นไอ้เตาย่างอันนี้มากกว่าทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลอง test กันดูนะว่าเตาย่างใช้งานแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวแกะนี้ออกมาก่อนก็อย่างที่บอกว่าเป็นเตาแก๊สสำหรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับไม่ใช่แก๊สสำหรับพวกหัวฟู่แรงดันสูงนะเออตรงนี้เปิดปิดได้ด้วยเท่ดีนะครับเป็นเป็นถาดรองแบบน้ำมันเวลาที่เราย่างอะไรแล้วมันหยดหยดลงไปนะครับก็จะได้ออกได้อ่าเดี๋ยวเอานี้ออกมาให้ดูชิ้นส่วนที่เหลือนะครับเดี๋ยวจะแกะตัวที่ที่รองที่รองตรงบริเวณหัวเตาแก๊สมาก่อนนะครับก็ได้มัดมัดเชือกอยู่สองอันนะทุกคนค่อยๆแกะออกมานะครับหลุดแล้วนะนี่ที่รองที่รองที่รองกระทะที่รองหม้อนะครับอ่าเอ้ยมันจะมีแบบมันจะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะถ้าเกิดวางแนวนอนแบบนี้จะไม่ลงล็อกมันนะครับทุกคนวางให้ดีนะครับอ่าจะเป็นล็อกของเขาถ้าวางไม่ตรงล็อกมันจะวางไม่ได้นะครับนี่ออกมาแล้วนะครับจะต้องเป็นมันจะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะทุกคนนี่เห็นไหมเดี๋ยวมาดูชุด เตาย่างก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับมันจะมีถาดมาให้ทุกคนมีตัวถาดกับตัวตะแกรงย่างเท่านั้นเองตัวตะแกรงย่างนี่เดี๋ยวเราก็เอาไปล้างทำความสะอาดก่อนนะก่อนที่จะเอามาใช้งานนะครับนี่ตัวถาดย่างนะครับวางบนนี้ได้เลยอ๋อนี่คือย่างตรงนี้อันนี้เป็นที่ยกเหรอหรือว่าที่ยกจับถาดอันนี้อ๋อเป็นที่จับถาดเผื่อมันร้อนทุกคนนี่ยกออกมาอย่างนี้โอ้เท่มีที่จับถาดได้ด้วยนะครับ ใส่เข้าไปในนี้ อ่าเวลาอะไรที่มันหยดหยดอะไรลงมาหรือว่ามันคือไฟมันต้องอยู่ตรงนี้ไงแล้วจะเอาถาดออกมานะครับถ้ามันยังร้อนอยู่เออเนี่ยมันมันใส่เข้าไปแค่นี้เองนะ ปุ๊บแล้วมันก็ยกออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกี้ใส่ไม่ถนัด เดี๋ยวลองลองใหม่นะ เนี่ยดันเข้าไปสุดได้เลยนะครับดันเข้าไปให้สุดเลยแล้วมันจะนี่พอดีลองใหม่ เออนี่ออกมาแล้วนี่แค่นี้เองนะครับยกนี้ออกมาได้เลยถ้ามันร้อนๆนะเป็นที่จับถาดทุกคน จะได้ใช่ได้มีที่จับถาดให้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปต่อระบบให้เรียบร้อยแกะซีลอะไรพวกนี้ออกให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบกันทุกคนทดสอบเตาย่างกันนะครับทางด้านหน้านี้นะครับที่เขาแปะเอาไว้ตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นฟิล์มนะครับให้แกะออกก่อนตัวสีฟ้านี้นะครับให้ดึงออกก่อนใช้งานแล้วก็ตรงนี้จะเป็นคำเตือนบอกว่า don't touch อย่ามาจับบริเวณพื้นผิว surface ด้านบนนี้เวลาที่หลังจากที่ใช้งาน grill ย่างอะไรเสร็จแล้วนะครับอย่ามาจับตรงนี้แล้วเขาบอกว่าเป็นมันจะทำให้ร้อนมันร้อนนะครับผมด้านหลังนี้นะครับมีท่อมีท่อแก๊สออกตรงนี้ด้านหลังนะครับแล้วก็พร้อมกับมีรูนะครับระบายความร้อนระบายอากาศสักหน่อยนึงนะครับตรงนี้สามรูนะครับด้านด้านหลังนะครับ ด้านข้างสองข้างไม่มีอะไรนะครับผมนี่นะครับตัวทางด้านหลังใช่ไหมที่จะมีเป็นท่อแก๊สเข้าตรงนี้นะครับแล้วเขาก็จะระบบมาตรงนี้มาเข้าที่สวิตช์นะครับที่เปิดปิดแก๊สตรงนี้นะครับอันแรกแล้วก็จะมาแยกเป็นสองอันตรงนี้ก็จะมาเตาปิ้งนะครับแล้วก็มาที่หัวเตาแก๊สอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับผมในส่วนของเตาปิ้งเตาย่างเนี่ยตอนแรกผมก็เอ๊ะมันไฟจะออกไง เขามีท่อแกนมาตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟน่าจะออกมีรูเล็กๆอยู่สองสองฝั่งนี้นะครับมีรูเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไฟก็จะออกมาจากตรงนี้เวลาเขาจุดแก๊สเสร็จออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป test กันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็นี่ตรงหน้าเตาตรงนี้นะครับที่เปิดปิดนะครับที่เปิดปิดในส่วนของถาดที่เอาน้ำมันครับเอาเศษอะไรออกเนี่ยอันนี้เป็นกระจกนะทุกคนอย่างนี้เป็นเป็นกระจกจริงเลยนะนะครับเป็นกระจกนะครับถ้าเป็นพลาสติกอะไรไม่ได้หรอกมันร้อนนะใช้ก็เป็นกระจกจริงเลยทุกคนจะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับโอเคทุกคนยังไม่ได้วัดขนาดให้ดูเลยนะครับขนาดความยาวของเครื่องเขานะครับยี่สิบแปดนิ้วถ้าเป็นนิ้วนะยี่สิบแปดนิ้วนะครับถ้าเป็นเซนก็เจ็ดสิบเอ็ดเซนทุกคนเจ็ดสิบเอ็ดเซนนะครับแล้วก็ความลึกความลึกก็ต้องวัดตั้งแต่ข้างล่างเลยนะอันที่ยาวที่สุดนะครับสิบห้านิ้วทุกคน สิบห้านิ้วนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเซนก็ประมาณสามสิบแปดเซนนะครับอ่าความสูงเท่าหน่อยก็ได้นะความสูงเขาประมาณสิบสองเซนนะครับหรือประมาณห้านิ้วทุกคนนี่นะครับทุกคนแกะฟิล์มออกเรียบร้อยแล้วสวยมากเลยครับคือถ้าแกะฟิล์มออกปุ๊บเนี่ยมันจะเลอะรอยนิ้วมือง่ายมากเลยนะครับผมนี่แบบรีบเช็ดเลยเดี๋ยวถ่าย insert ออกมาไม่สวยทุกคนเนี่ยร่างจริงค่อนข้างสวยเลยนะดูดิดูนะครับเป็นแบบสแตนเลสทั้งตัวเลยเออแบบสีเงินอย่างเงี้ยทั้งตัวเลยสวยเลยนะครับเห็นไหมโอเคนะครับเป็นเตาแก๊สตั้งโต๊ะนะครับผมโหแพ็กเกจมาเขาดีมากเลยนะเนี่ยแบบไม่มีบงไม่มีบุบอะไรเลยทุกคนใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองทดสอบใช้งานกันเลยครับโอเคทุกคนติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะมาลอง test เปิดไฟให้ดูนะครับเตาแก๊สนะครับ นี่โหนี่ลมแรงหน่อยนึงนะครับติดง่ายดีนะครับอ่ะลองมีนดูอันนี้คือไฟกลางครับมันติดง่ายดีนี่ดูไฟสวยเลยนะครับมันพอดีวันนี้มีลมหน่อยนึงนะห้องครัวนะครับนี่ดูไฟนะครับไฟสวยใช้ได้นะครับติดง่ายดีทุกคนต่อไปตื่นเต้นกับอันนี้อ่ะเปิดอันนี้ให้ดูอันนึงก่อนนะครับอันนั้นอันนั้นเอาไว้อันสุดท้าย อ่านี่เห็นไหมติดง่ายดีนะครับเตาแก๊สใช้ได้นะครับอามีนอ่าลดลงมาออกครบทุกรูนะครับไม่มีวูบวาบไม่มีปุ๊บปั๊บไม่มีปุ๊บปั๊บเลยนะครับใช้ได้ไฟแรงดีนะไฟแรงดีทีเดียวเลยนะครับทุกคน อ่าต่อไปอันกลางตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยกอันนี้ออกให้ดูก่อนดีกว่านะให้ดูว่าเขาเปิดมันติดเปิดอะไรยังไงนะครับก็จุดเป็นอันนี้นะเตาแก๊สอันกลางนะครับตัวที่เป็นตัวสำหรับเตาย่างนะทุกคนเปิดปกตินี่แหละเหมือนใช้แก๊สธรรมดานี่แหละนี่ไฟมันออกมาเป็นแบบนี้เห็นไหมไฟออกมาเป็นแบบนี้นะครับเบาได้เหมือนกันนี่เบาได้อ่าตรงนี้นี่ไฟออกมาตรงกลางอย่างนี้เลยนี่เบาไฟอ่อนๆอย่างนี้นะครับไฟอ่อนๆแล้วมันอยู่ในนี้มันไม่มันไม่โดนลมดีด้วยทุกคนเวลาที่มันเป็นอยู่ข้างในเนี้ยนะครับถ้าอยู่ตรงนี้มันบางทีห้องครัวผมมันจะเป็นห้องครัวภายนอกมันอาจจะโดนมีโดนลมโดนอะไรหน่อยเอออันนี้ไฟแรงอ่าให้ดูอย่างนี้แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองใส่อันนี้ให้ดูนะครับ พอเราใส่ตัวนี้เสร็จตะแกรง grill สำหรับ grill นะครับเราก็เปิดปกติเลยเปิดออกมาอย่างนี้เลยโอ้โหทุกคนเป็นไงเท่มากนะครับเป็นเตาแก๊สที่มีเตาย่างแบบนี้ทุกคนเท่มากเลยนี่เห็นไหมโหนี่แล้วก็มีที่เก็บตรงนี้ครับเก็บถาดเก็บสำหรับเก็บน้ำมงน้ำมันตรงนี้ทุกคนเอออันนี้ไฟแรงเขานะอ่ะไฟเบาเบาไฟเออโอเคใช้ได้เลยทุกคนแจ่มเลยสวยสวยทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองเปิดแบบสามอย่างทำกับข้าวแบบสามอย่างพร้อมกันเลยนะทุกคนอ่ะอันแต่แรกนี้เลยนะครับแต่แรกนี้เลยปุ๊บอ่ะมาเตามาย่างอ่ะเสร็จแล้วก็มาย่างเนี่ยมาย่างนะครับเสร็จแล้วก็มาผัดด้วยอันนี้โอ้โหเนอะคนเยอะนะครับคนคนรอกินข้าวต้องทำอาหารเยอะกันนะครับต้องทำอาหารทีเดียวสามอย่างพร้อมกันเลยทุกคนต้ม ย่างแล้วก็ผัดนะครับได้สามเตาเลยทีนี้โอ้โหเพลินเลยนะครับทุกคนอ่าใครสนใจตามลิงก์ไปแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับเตาแก๊สตั้งโต๊ะนะครับหัวคู่แล้วก็มีเตาย่างตรงกลางนะทุกคนของ KASHIWA นะครับรุ่น K-3001 นะครับผมได้มาประมาณอยู่ที่ประมาณไม่ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เก้าร้อย แล้วแต่ช่วงแคมเปญแล้วแต่โปรโมชั่นนะก็ลองเก็บคูปองอะไรกันแล้วก็ลองไปหยิบใส่ตะกร้าได้เลยนะครับหรือว่าใครจะรอช่วงแคมเปญต่างๆก็จะมีพวกวันเลขคู่แล้วก็จะมีพวกแบบไอ้วันเลขเบิ้ลนะครับแล้วก็จะมีอ่า mid month แล้วก็จะมี payday อะไรแบบนี้ที่เขาจะมีคูปองลดเยอะๆ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าจะซื้อสินค้าราคาเท่าไหร่มีจะมีแบบลด สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดสามร้อยอะไรแบบนี้นะครับก็ลองไปใช้กันดูนะที่ผมจะลองทำอาหารดูหน่อยแต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาหรอกเพราะว่าเตาแก๊สอะไรติดหมดแล้วนะไฟก็แรงดีนะครับก็เป็นเหมือนเตาแก๊สที่เราใช้งานทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าตรงปิ้งตรงนี้น่าลองดูว่าปิ้งออกมาแล้วเป็นไงบ้างนะทุกคนเดี๋ยวว่าเดี๋ยวปิดท้าย คลิปนะครับกับอาหารที่ผมปิ้งย่างลองรับประทานดูกันแล้วกันนะนะครับผมขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ